คุณคงรู้จักคัมภีร์และวรยุทธ์ในหนังจีนกำลังภายใน แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 คัมภีร์และวรยุทธ์ในหนังจีนกำลังภายใน วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 คัมภีร์และวรยุทธ์ในหนังจีนกำลังภายในกันครับ ในโลกของนิยายหนังจีนกำลังภายใน คัมภีร์หรือวรยุทธ์ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความลี้ลับที่นักรบและสำนักต่างๆใฝ่หา คัมภีร์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำราที่ใช้ฝึกท่าไม้ตายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงปรัชญา ความเชื่อ และภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งของแต่ละสำนัก โดยคัมภีร์หรือวรยุทธ์นั้นมักถูกสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับเรื่องราว เช่นการแย่งชิง และการต่อสู้มาเพื่ออำนาจ หรือการก้าวขึ้นสู่อำนาจของตัวละคร โดยคัมภีร์เหล่านี้มักมีความลี้ลับซ่อนเร้นอยู่ และในวันนี้ไปพบกับ 10 คัมภีร์หรือวรยุทธ์ที่โด่งดังในนิยายหนังจีนกำลังภายในกันครับ 1. คัมภีร์เก้าอิมจิมเอง คัมภีร์เก้าอิมจิมเองเป็นคัมภีร์กำลังภายในในตำนานจากวรรณกรรมของกิมยง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในคัมภีร์ที่มีอิทธิพลสูงสุดในจักรวาลนิยายกำลังภายในของเขา โดยเฉพาะซีรีส์มังกรหยกทั้ง 3 ภาค คัมภีร์เก้าอิมจิงเองถูกแต่งขึ้นจากหวงซาน ปรมาจารย์และเสนาบดีแห่งราชวงศ์ซ่ง โดยชื่อเก้าอิมหมายถึงความลึกซึ้งและความอ่อนนุ่มแบบหยิน ซึ่งหวงซานเขียนตำรานี้ขึ้นมาเพื่อต่อสู้ป้องกันตนเอง และราชสำนักจากเหล่าลัทธิปีศาจที่มารุกราน จากการรวบรวมหลักธรรมลัทธิเต๋าและทฤษฎีการแพทย์แผนจีน มาสร้างเป็นตำราสุดยอดกำลังภายใน โดยจะเป็นตำรา2เล่มที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกพลังปราณพื้นฐาน และการฝึกกำลังภายใน การรักษาตัวเอง การใช้พิษ ไปจนถึงวิชาท่าไม้ตายอันล้ำลึก ซึ่งเนื้อหาภายในคัมภีร์จะแบ่งเป็นการฝึกปราณภายใน อาศัยหลักหยินหยาง ปรับสมดุลของร่างกาย วิชาตัวเบา คือการฝึกความเคลื่อนไหวให้คล่องแคล่ว ลื่นไหล และสามารถเดินบนน้ำได้ วิชาพิษและการรักษา เป็นการฝึกวิชาการแพทย์ขั้นสูง ในการถอนพิษและฟื้นฟู กระบวนท่าต่อสู้ เช่น ก้าวอิมเถียนกันจี้ การใช้นิ้วจิ้มพลังทำลายเส้นลมปราณ ก้าวอิมไปกูจัวจิง กงเล็บกระดูกขาว ทำลายกระดูกของคู่ต่อสู้ ก้าวอิมเสวียนกง คือการป้องกันและการสะท้อนกลับการโจมตี และปรัชญาลึกซึ้ง เน้นการบำเพ็ญจิตเพื่อฝึกความสงบ 2. คัมภีร์เก้าเอียงจิง คัมภีร์เก้าเอียงจิง เป็นอีกหนึ่งคัมภีร์กำลังภายในสุดยอดอีกหนึ่งเล่มในจักรวาลของกิมยง ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นคัมภีร์คู่ปรับกับเก้าอิมจิงเอง เพราะมีแนวทางและหลักปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยคัมภีร์เก้าเอียงจิง จะเน้นพลังหยาง คือความแข็ง ร้อน และชีวิต ขณะที่เก้าอิมจิงเองจะเน้นพลังหยิน ความนุ่มนวลและลึกซึ้ง คัมภีร์เก้าเอียงจิงถูกแต่งโดยพระภิกษุของเส้าหลิน ปรมาจารย์นิรนามท่านหนึ่ง และปรากฏครั้งแรกในดาบมังกรหยก ซึ่งถูกซ่อนอยู่ในร่างกายของจางซุนชี ซึ่งต่อมาคือจางซันเฟิง เจ้าสำนักบูตึง ปรมาจารย์ไทเก๊ก โดยคัมภีร์เก้าเอียงจิง เป็นตำราสำหรับฝึกพลังปราณขั้นสูง ใช้ธรรมะในการปรับกายใจ ทำให้ร่างกายแข็งแรง คงกระพัน พลังภายในเพิ่มขึ้น สามารถขับพิษ ฟื้นฟูอวัยวะ และเส้นลมปราณได้อย่างรวดเร็ว และผู้ที่ฝึกถึงขั้นสูงสุดจะถูกเรียกว่าโล่พลังหยาง เพราะจะต้านทานการโจมตีได้ทุกชนิด และสามารถใช้พลังหยางในการโจมตีทำลายคู่ต่อสู้ด้วยคลื่นพลัง โดยการฝึกต้องอาศัยสมาธิและจิตใจที่สงบ และใช้หลักธรรมพัฒนาไปพร้อมกับร่างกาย ช่องต้องเล่ายังมีคลิปสาระความรู้อื่นๆอีกมากมาย หลังจากรับชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดรับชมคลิปอื่นๆในช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 3. คัมภีร์ตงซวน คัมภีร์ตงซวนหรือคุยหัวโปเตียน เป็นคัมภีร์วิชากำลังภายในสุดลึกลับ และทรงอิทธิพลในนวนิยายเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร ซึ่งถือว่าคัมภีร์ตงซวนเป็นหนึ่งในสุดยอดคัมภีร์ของยุทธภพ แต่กลับมีความโหดร้าย และเงื่อนไขการฝึกที่ไม่เหมือนคัมภีร์อื่น คัมภีร์ตงซวนถูกแต่งขึ้นโดยมหาปรมาจารย์ฝ่ายมารในราชวงศ์หมิงตอนปลาย เพื่อสร้างยอดวิชาที่ไร้เทียมทานในยุทธภพ ลักษณะของคัมภีร์จะถูกจารึกด้วยอักษรแปลก และเป็นรหัสที่ผู้ฝึกต้องไข โดยตงซวนจะเน้นความรวดเร็ว ลมปราณขั้นสูง รวมถึงการฝึกการใช้ดาบและกระบี่ โดยผู้ฝึกวิชานี้จะต้องตอนตัวเองเพื่อแลกกับการเป็นยอดฝีมือในยุทธภพ คัมภีร์นี้จึงถูกมองว่าเป็นสุดยอดวิชามารที่ต้องแลกด้วยราคาที่สูง โดยตงฟางปู้ป้าย ประมุขพรรคตะวันแดง ได้ฝึกคัมภีร์นี้จนสำเร็จ และกลายเป็นยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทาน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการตัดอวัยวะเพศของตัวเอง และในยุทธจักรคัมภีร์เล่มนี้ก็เป็นเหตุให้หลายสำนักและตัวละครหลายตัวเกิดการแย่งชิงกัน ทำให้กระบี่เย้ยยุทธจักรเต็มไปด้วยดราม่าและความตึงเครียด โดยเนื้อหาของคัมภีร์ตงซวน จะเป็นการฝึกวิชาตัวเบาที่ทำให้ร่างกายเบาดังขนนก รวดเร็วเหนือมนุษย์ เพลงกระบี่ที่รวดเร็ว รุนแรง สังหารคู่ต่อสู้ได้ก่อนที่จะตั้งตัว แม้มีจำนวนมาก 4. คัมภีร์มารฟ้า คัมภีร์มารฟ้าเป็นคัมภีร์กำลังภายในที่ไม่ได้ปรากฏในผลงานของกิมยงโดยตรง แต่เป็นแนวคิดของนักเขียนสายนิวเวฟในเกม และซีรีส์กำลังภายในสมัยใหม่ ซึ่งใช้แรงบันดาลใจจากคัมภีร์ลึกลับในยุทธจักรของกิมยงมาผสมกัน เช่นคัมภีร์เก้าอิมจิงเอง และคุยหัวโปเตียนมารวมกัน ชื่อคัมภีร์มารฟ้า หรือบันทึกแห่งอสูรสวรรค์ ถูกกล่าวขานว่าเป็นตำราฝึกพลังสายมารสูงสุดที่รวบรวมทั้งพลังหยินและพลังหยางเข้าด้วยกัน มีเนื้อหาซับซ้อนลึกซึ้งและอันตรายต่อผู้ฝึก โดยจะใช้พลังปราณมืด ผสมเวทมนต์และยันต์ที่ปรากฏในนิยาย เช่นสำนักกู่หลงที่สร้างโลกยุทธจักรใหม่ คัมภีร์มารฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของพลังต้องห้ามที่ทำให้ผู้ฝึกมีพลังไร้เทียมทาน แต่ต้องแลกมาด้วยการเสื่อมของร่างกายหรือความวิปลาส ส่วนในเกมออนไลน์และการ์ตูนกำลังภายใน คัมภีร์มารฟ้าถูกออกแบบมาให้เป็นสุดยอดวิชาของฝ่ายมาร 5. วิชาก้าวกระบี่เดียวดาย วิชาเกล้ากระบี่เดียวดายเป็นสุดยอดเพลงกระบี่ของสำนักหัวซาน ปรากฏในนวนิยายเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร โดยเป็นวิชากระบี่ที่ล้ำลึกและไร้กระบวนท่า เน้นการเข้าใจแก่นแท้ของการต่อสู้มากกว่าการจำท่าทาง จึงทำให้วิชานี้มีชื่อเสียงที่โด่งดังว่าเป็นเพลงกระบี่ที่ไร้พ่าย โดยผู้คิดค้นวิชานี้คือ โต๊กโกไต้เซียน ปรมาจารย์ในตำนาน และในกระบี่เย้ยยุทธจักร ฝงจิงหยางปรมาจารย์ได้สอนวิชานี้ให้กับหลิงหูชง พระเอกของเรื่อง และเมื่อฝึกสำเร็จ เขาได้กลายเป็นยอดฝีมือที่ไร้เทียมทาน วิชาก้าวกระบี่เดียวดาย มีจำนวน 9 กระบวนท่าได้แก่ 1. กระบวนท่าทำลายกระบี่ คือการเจาะจุดอ่อน เพลงกระบี่ของคู่ต่อสู้ 2. กระบวนท่าทำลายดาบ คือการเจาะจุดอ่อน ทำลายอาวุธหนัก เช่นดาบหรืออาวุธใหญ่ 3. กระบวนท่าทำลายหอกหรือทวน รับมืออาวุธระยะไกลและแทง 4. กระบวนท่าทำลายแส้หรืออาวุธอ่อน คือการทำลายอาวุธที่เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว 5. กระบวนท่าทำลายอาวุธคู่ เช่นการรับมือคู่ต่อสู้ที่ใช้อาวุธสองมือ 6. กระบวนท่าทำลายฝ่ามือหรือวิชามือเปล่า 7. กระบวนท่าทำลายศรหรืออาวุธลับ 8. กระบวนท่าทำลายพลังปราณ และ 9 เคล็ดลับรวมสุดยอดวิชา คือการรวมทุกอย่างเข้าสู่ภาวะไร้กระบวนท่า 6. วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นเป็นหนึ่งในสุดยอดวิชากำลังภายในของสำนักเส้าหลิน มีจริงในประวัติศาสตร์ของจีน เป็นเคล็ดวิชาต้นแบบของการบ่มเพาะลมปราณและการสร้างร่างกายให้คงกระพัน วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น คือตำราปรับเปลี่ยนกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น โดยมีต้นกำเนิดมาจากพระโพธิธรรม ผู้ก่อตั้งพุทธศาสนา นิกายเชน ในจีน และเป็นผู้นำวิชาการต่อสู้เข้าสู่เส้าหลิน โดยตำรานี้จะเป็นการฝึกโยคะแบบจีน การปรับลมหายใจ และการเสริมสร้างร่างกาย ให้กลายเป็นสุดยอดวิชาฝึกปราณ มีพลังภายใน ร่างกายคงกระพัน และสามารถต้านพิษได้ โดยวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นได้ปรากฏในหนังหลายเรื่องเช่น มังกรหยก และกระบี่เย้ยยุทธจักร 7. คัมภีร์บูรพาไร้พ่าย คัมภีร์บูรพาไร้พ่าย เป็นหนึ่งในคัมภีร์ยุทธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในนวนิยายกระบี่เย้ยยุทธจักร ซึ่งเป็นคัมภีร์ลับสุดยอดแห่งนิกายสุริยันจันทรา ผู้ที่ครอบครองคัมภีร์จะได้มีสิทธิ์ขึ้นเป็นผู้นำนิกาย คัมภีร์บูรพาไร้พ่ายเป็นตำราวรยุทธโบราณที่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ใช้ภาษาลี้ลับและต้องใช้เวลาฝึกอย่างยาวนาน ผู้ฝึกจะต้องสละสิ่งหนึ่งเพื่อแลกสิ่งหนึ่ง คือการสละความเป็นชาย เพื่อให้การฝึกถึงขั้นสมบูรณ์ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บูรพาไม่แพ้ กลายเป็นตัวละครกึ่งเพศ androgynous และมีบุคลิกโดดเด่นแตกต่างจากตัวละครอื่น โดยคัมภีร์จะมีเนื้อหาเป็นการฝึกปราณให้มีความเร็วเหนือมนุษย์ และสามารถปลดปล่อยพลังปราณโจมตีจากระยะไกล ทำให้ศัตรูบาดเจ็บโดยไม่ต้องสัมผัสตัว และใช้เข็มเป็นอาวุธขว้างด้วยความแม่นยำ และทำให้ศัตรูถึงตาย และมีเทคนิคการโจมตีที่มีท่วงท่าที่นุ่มนวลอ่อนช้อย แต่แฝงด้วยความอันตรายที่ไม่เหมือนใคร 8. วิชาดัชนีเอกสุริยัน วิชาดัชนีเอกสุริยันเป็นสุดยอดวิชาลมปราณการจี้จุดจากเรื่อง8เทพอสูรมังกรฟ้า และมังกรหยก นับเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาที่ทรงพลังของสำนักต้วนแห่งต้าลี่ วิชาดัชนีเอกสุริยัน หมายถึงนิ้วแห่งสุริยัน ดัชนีแห่งพระอาทิตย์ ผู้คิดค้นคือสำนักต้าเหลียง ตระกูลเก่าแก่ที่เชี่ยวชาญวิชาลมปราณและการแพทย์โบราณ ดัชนีเอกสุริยันจะเป็นวิชาลมปราณที่จะรวบรวมพลังภายในสู่ปลายนิ้ว เพื่อโจมตีศัตรูและทำลายเส้นลมปราณของศัตรู รวมถึงสามารถฟื้นฟูเส้นลมปราณหรือปลดบล็อกจุดตันในร่างกายได้ โดยจะพบวิชานี้ใน 8 เทพอสูรมังกรฟ้า ที่ผู้ใช้คือต้วนเจิ้งหมิงและต้วนอี้ที่สามารถใช้วิชานี้ได้ถึงระดับขั้นสูงสุด 9. วิชาฝ่ามือพิชิตมังกร วิชาฝ่ามือพิชิตมังกรเป็นหนึ่งในสุดยอดวิชาฝ่ามือกำลังภายในของมังกรหยก เป็นวิชาที่สืบทอดโดยสำนักกยาจก และขึ้นชื่อในเรื่องพลังที่หนักหน่วง รวดเร็ว และการส่งพลังปราณภายใน วิชาฝ่ามือพิชิตมังกรจะเป็นการรวบรวมลมปราณภายใน และส่งออกไปที่ฝ่ามือเพื่อการโจมตีที่รุนแรง และสามารถทำลายศัตรูได้ในระยะไกล มี 18 ท่า ซึ่งในแต่ละท่าจะมีชื่อที่เชื่อมโยงกับมังกร เช่น มังกรโผนสู่ทะเล มังกรสะบัดหาง มังกรผงาดนภา มังกรโบยบินเหนือเมฆ โดยผู้ฝึกต้องฝึกพลังปราณขั้นสูง และอาจเป็นอันตรายต่อตัวเอง 10. วิชาดัชนีไร้รูป วิชาดัชนีไร้รูปเป็นอีกหนึ่งในสุดยอดวิชาลมปราณและการจี้จุดที่ปรากฏใน 8 เทพอสูรมังกรฟ้า มีชื่อเสียงในเรื่องความซับซ้อนลึกลับและการโจมตีที่ยากต่อการคาดเดา เนื่องจากไม่มีท่าทางที่ตายตัวทำให้ผู้ต่อสู้รับมือได้ยาก ดัชนีไร้รูปหมายถึงวิชานิ้วที่ปราศจากรูปแบบที่ไม่มีท่วงท่าที่แน่นอน ผู้ฝึกสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการโจมตีและการจี้จุดได้ตามสถานการณ์ รวดเร็ว และพลิ้วไหว ไม่มีท่วงท่าที่ซ้ำกัน วิชาดัชนีไร้รูปมาจากสำนักเส้าหลิน และถูกสืบทอดโดยตระกูลของมู่หยง ซึ่งเป็นวิชาลมปราณและการจี้จุดที่ใช้การโจมตีเพียงนิ้วเดียว แต่สร้างความเสียหายได้อย่างร้ายแรง โดยดัชนีไร้รูปถูกใช้โดยมู่หยงฟู่และมู่หยงป๋อ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ 10 คัมภีร์และวรยุทธ์ในหนังจีนกำลังภายในที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ